มีคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับว่าพี่จริงหรือเปล่าเมสซี่ได้รับเหรียญจากประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนเนี่ยจริงไหม ผมก็ไปเช็คมานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องจริงครับเมสซี่ได้รับเหรียญ Medal of Freedom หรือเหรียญแห่งอิสรภาพนะครับ ก็โคตรเท่เลยเนาะ feel เหมือนหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่แบบตอนท้ายอ่ะมีการมอบเหรียญกันนะเออประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดนะครับที่มอบให้กับบุคคลที่เป็นแบบอย่างแล้วก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมนะครับและนี่ก็คือประกาศจาก account อย่างเป็นทางการของทำเนียบขาวนะครับโดยก็ได้มีการประกาศว่าวันนี้ประธานาธิบดีไบเดนได้มอบเหรียญอิสรภาพของประธานาธิบดีให้กับผู้นำที่ยิ่งใหญ่ สิบเก้า คนที่ทำให้ประเทศอเมริกาเป็นสถานที่ที่ดีขึ้น ซึ่งรายชื่อก็มีดังนี้ครับ ผมอาจจะไม่รู้จักหมดนะครับ เพราะแต่ละคนก็มาจากหลายวงการเนาะแต่ว่าได้รับเหรียญระดับนี้นะครับ แต่ละคนก็ทำคุณงามความดีให้กับสังคมไม่น้อยเลยนะครับ อย่างเช่นคนแรกครับโฮเซอันเดรสเป็นเชฟนะครับ Spanish American และเป็นคนที่ก่อตั้ง World Central Kitchen ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่อุทิศตนเพื่อจัดหาอาหารในกรณีที่เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับถัดมาครับโบโน เป็นนักร้องนำวงร็อกระดับตำนานอย่าง ยู ทู นะครับแล้วก็เป็นนักรณรงค์บุกเบิกต่อต้านโรคเอดส์แล้วก็ความยากจนด้วยนะครับอ่ะข้ามมาที่ไมเคิลเจฟ็อกนะครับเขาคนนี้เป็นนักแสดงนะครับถ้าใครทันหนังเรื่อง Back to the Future ก็น่าจะรู้จักเขาคนนี้เนาะนอกจากจะประสบความสำเร็จในวงการหนังแล้วนะครับเขายังช่วยเหลือสังคมด้วยการเป็นผู้สนับสนุนงานวิจัยและการพัฒนาเกี่ยวกับโรคพาร์กินสันนะครับโดยในปี สองพันหก เนี่ยเขาคือผู้ให้ทุนรายใหญ่ที่สุดสำหรับการวิจัยเกี่ยวกับโรคพาร์กินสันนะครับหลังจากนั้นปี สองพันยี่สิบสาม องค์กรของเขาเนี่ยระดมทุนได้มากถึง สองพัน ล้านเหรียญเลยนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนั้นนะครับถัดมาพูดถึงเมสซี่นะครับซึ่งทางทำเนียบขาวก็ได้โพสต์ยกย่องเมสซี่ดังนี้นะครับลิโอเนลเมสซี่คือผู้เล่นที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอาชีพเขาสนับสนุนโครงการด้านการดูแลสุขภาพและการศึกษาสำหรับเด็กๆทั่วโลกผ่านมูลนิธิลีโอเมสซี่และทำหน้าที่เป็นทูตสันถวไมตรีขององค์การยูนิเซฟซึ่งก็แอบน่าเสียดายนะครับที่ลิโอเนลเมสซี่ติดภารกิจอย่างอื่นนะครับก็เลยไม่ได้ไปงานรับเหรียญเนาะแต่เมสซี่ก็ส่งจดหมายถึงทำเนียบขาวดังนี้นะครับว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลนี้ ผมรู้สึกขอบคุณมากจริงๆ น่าเสียดายที่ผมมีภารกิจล่วงหน้า และไม่สามารถเข้าร่วมพิธีทำเนียบขาวในวันที่ สี่ มกราคมนี้ได้ แต่ผมรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างยิ่งสำหรับน้ำใจในครั้งนี้ นอกจากนี้เมสซี่ก็ยังระบุอีกว่าเขายินดีที่จะเข้าพบเพื่อรับรางวัลนี้อีกครั้งนะครับเมื่อเขาเดินทางกลับไปที่อเมริกา ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ดูภาพตัดต่อจาก เอ ไอ ไปก่อนเนาะแล้วทุกคนละครับคิดเห็นยังไง กับเหรียญรางวัลอันทรงเกียรตินี้ของเมสซี่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน